มีอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นสาวแสบ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสาวแสบ2คน2คนนี้จะมีพฤติการก็คือจะไปหาเด็กผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า 18 ปี
ครับ
ที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะคะ ไปค้าประเวณีให้กับกลุ่มชาวจีนถูกตำรวจรวบมาได้ค่ะ2คนที่ว่านี้นะคะ คนหนึ่งก็คือนางสาวปณิดาอายุ 21 ปี ก็ถูกจับกุมได้ที่คอนโดย่านห้วยขวางกรุงเทพนี่แหละ อีกคนหนึ่งก็คือนางสาวนรัฐพรอายุ 22 ปีคนนี้ไปได้ตัวที่ร้านนวดในตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ใช่ครับชุดจับกุมของตำรวจบก.ปคม.ก็บอกกับว่า ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเครือข่ายที่แตกย่อยมาจากผู้ต้องหาที่เคยจับกุมไปก่อนหน้านี้นะแล้วในคดีนั้นเนี่ยมีตัวการสำคัญชื่อนางสาวขวัญจิราอายุ 20 ปีแล้วก็นางสาวบุษรินอายุ 23 ปีทำหน้าที่ประสานกับกลุ่มลูกค้าซึ่งเป็นชาวจีนเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มีการบอกต่อๆกันบอกว่าถ้าหากใครเนี่ยต้องการหญิงที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ก็จะมีส่วนแบ่ง เนี่ยมีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นบาททำมาเป็นล่ำเป็นสันเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยฮะทีนี้นางสาวปณิตาและนางสาวณรัตพรซึ่งมีงานประจำดีๆอยู่แล้วก็ได้ยินโจทย์มาแบบนี้ครับสุดท้ายไปจัดหาผู้หญิงก็ชักชวนเข้ามาค้าประเวณีแล้วจากการสอบสวนก็ยอมรับบอกว่าเป็นคนกลางในการชักชวนเหยื่อให้เข้ามาร่วมหลับนอนจริง
ค่ะชุดจับกุมของตำรวจบก.ปคม.บอกด้วยนะคะว่าคดีนี้เกิดขึ้นช่วงปี 65 มาจนถึง 66 มีเหยื่อที่เข้าสู่วังวนการค้าประเวณีที่ตำรวจช่วยมาได้ไม่ต่ำกว่า 20 คน หลังจับกุมผู้ต้องหา 2 คนล่าสุดเนี่ยยังขยายผลไปยังคนเกี่ยวข้องคนอื่นๆให้ต้องมาถูกดำเนินคดีด้วยขณะเดียวกันยืนยันว่าตำรวจได้ขอศาลออกหมายจับค่ะชาวจีนที่ไปซื้อบริการทางเพศเหยื่อไว้แล้วแต่คิดว่าไม่น่าจะจับกุมได้ง่ายเพราะคนพวกนี้เป็นผู้ต้องหาที่มีหมายแดงติดตัวแล้วก็ถูกขึ้นแบ็คลิสต์ไว้ในไทยแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาในไทยแล้วถูกจับไม่ว่าจะเป็นคดีไหนก็ตามก็จะถูกอายัดตัวมาดำเนินคดีนี้อีกด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ